สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ฝ่าแนวนรก ตอนที่2ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สงครามสนามเพลาะเหนือแนวป้อมนเรศวร ระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพ ได้ดำเนินมาอย่างทรหดอดทนอย่างยิ่ง จากผลการรบในสัปดาห์นี้ปรากฏว่า แนวรบของไทยทุกๆด้าน ได้ลุกล้ำตีตะลุยแนวต้านทานของข้าศึกแตกพ่ายทุกแนว ปืนใหญ่หนักจากหมู่ป้อมนเรศวร ช่วยทหารราบและรถรบทำลายข้าศึกได้มาก ทหารไทยได้ผลัดเปลี่ยนกันประจำแนวหน้าสู้รบกับข้าศึก ถึงแม้ทหารหาญของชาติหลายร้อยหลายพันคนต้องเสียชีวิตในสมรภูมิ ก็หาทำให้ลูกไทยเสียขวัญไม่ ทุกๆคนทำการรบด้วยหัวใจองอาจ ไตรรงค์ของเราเป็นมิ่งขวัญสะบัดพลิ้วในแนวรบตลอดเวลา วันนี้ทางการได้ส่งทหารกองเกินอัตรา1กองพัน เดินทางจากกรุงเทพมาบุษบันบุรี เพื่อสมทบกำลังกองพลใหญ่ที่ 11 ทำการรบในหน้าที่ปีกขวา ในบังคับบัญชาของนายพลโทพระยาปัจจนึกพินาศ ท่านผู้บัญชาการที่สั่งการรบอย่างเด็ดขาด และโจมตีข้าศึกแตกถอยอย่างรวดเร็ว ทหารกองเกินอัตราเดินทางโดยรถไฟพิเศษมาถึงบุษบันบุรีเมื่อ 15 นาฬิกาเศษ พักอยู่ในค่ายทหารบุษบันบุรี ซึ่งเป็นที่ตั้งกองบัญชาการรบทั่วไป ขอรวบรัดตัดความกล่าวตอนสำคัญทีเดียว เพราะเกรงเรื่องจะเยินเยอยืดยาดเยอะแยะออกไป โดยไม่มีอะไรขบขัน ติ้งต่างว่า กองทหารกองเกินอัตรามาพักอยู่ที่นี่แล้ว 18 นาฬิกาเศษ เสียงแตรเดี่ยวเป่าสัญญาณประชุมดังลั่นค่ายทหาร บรรดาทหารกองเกินอัตราหรือกองพันอิสระ2ต่างพากันวิ่งมาเข้าแถวประจำหมวดของตน ที่หน้ากองบังคับการ แถวทหารตั้งเป็นแถวตอนหมวดยาวเหยียด นักรบกองพันนี้แต่งเครื่องสนามสวมหมวกเหล็ก มีหน้ากากกันแก๊สพิษ กระเป๋ากระสุนพร้อมเพรียง ทุกคนยังใหม่ต่อการรบ ไม่เคยเห็นอำนาจลูกกระสุนปืนใหญ่ปืนกล ไม่เคยลำบากตรากตรำในสนาม แต่ถึงกระนั้น นักรบเหล่านี้ก็กระหายที่จะรบอย่างยิ่ง พันโทหลวงชนะข้าศึกกำลังตรวจยอดจำนวนทหารจากผู้บังคับกองร้อยเพื่อเสนอท่านผู้บัญชาการกองพลใหญ่ พลนิกรกิมหงวนยืนอยู่ตอนกลางกองพัน ทั้งสามคนหาทราบไม่ว่า กองพันอิสระสองอยู่ในบังคับบัญชาของพลโทพระยาปัจจนึกพินาศ แถวทหารทั้งหมดยืนอยู่ในท่าพัก พวกทหารทั้งหมดจึงมีโอกาสสนทนากันเบาๆ ส่วนมากของการสนทนานั้นก็คือแสดงความปีติยินดีที่ตนจะได้ออกสู่ยุทธบริเวณในคืนนี้ ทหารสามเกลอของเราแต่งกายสง่างามกว่าเพื่อน เสื้อฟอร์มตัดด้วยผ้าเสิร์ตใหม่เอี่ยม ฟิตและรัดรูป แต่อาเสียเทิบท่าไปเล็กน้อย เพราะไม่สู้พิถีพิถันเท่าใดนัก จะหลวมโพลกเพลกหรือคับติ้ว ขอให้เป็นเสิร์ตก็ใช้ได้ พลนิกรกิมหงวนกำลังคุยกันถึงเรื่องใครจะเป็นผู้กล้าหาญและเด่นกว่ากัน ต่างคนต่างโอ้อวด คุยโม้ตามเรื่อง ฉันคิดว่าเหรียญกล้าหาญอันนึงคงเป็นของฉันแน่ๆ กิมหงวนพูดยิ้มยิ้ม ฉันอยากรบยิ่งกว่าอยากกินโอเลี้ยงซะอีก เมื่อไหร่จะออกเดินทางก็ไม่รู้ พลหัวเราะ <laughs> เถอะนะ ยังไงเสีย แกก็ต้องได้รบ กันอยากดูความสามารถอาจหาญของแกมากทีเดียว กิมหงวนยิ้มแป้น แกคิดว่าแกจะเก่งกว่ากันอย่างนั้นเหรอพล โอ้เปล่า กันไม่เก่งกาจอะไรหรอก เท่าที่การออกมารบก็เพื่ออิสรภาพของชาติเรา ทันใดนั้น นิกรก็แลเห็นท่านเจ้าคุณปัจจนึกแต่งเครื่องสนามปรากฏตัวอยู่ที่บนขั้นบันไดหน้าตึกกองบังคับการ มีนายทหารคนสนิทและนายทหารฝ่ายเสนาธิการ เฮ้ยพล โน่นเจ้าคุณพ่อตาอัวเว้ย ฮะ ไหนวะ พลถามโดยเร็ว หน้าตึกนั่นยังไงล่ะ นายพัชราพรมองตามสายตานิกร และเขาก็สะดุ้งเล็กน้อย รอยยิ้มปรากฏขึ้นที่เหนือริมฝีปากพลทันที แปลกจริงแฮะกร ในที่สุดเราก็ได้พบกับท่านโดยบังเอิญ การสนทนาหยุดชะงัก เมื่อผู้บังคับกองพันบอกแถวกระทำความเคารพ
แถว ตรง วันทยา วุฒ
ทหารทั้งหมดยืนนิ่งเหมือนรูปหุ่นปั้น ปืนทุกๆกระบอกถูกยกขึ้นในท่าวันทยาวุธ ท่านเจ้าคุณปัจจนึกยิ้มแฉ่งเดินลงมาจากขั้นบันได พันโทหลวงชนะข้าศึกวิ่งเหยาะๆเข้าไปหาท่านผู้บัญชาการกองพล11ชิดเท้าในท่าตรงยกมือวันทยาหัตถ์ แล้วรายงานอย่างฉาดฉาน
กระผม พันโทหลวงชนะข้าศึก ผู้บังคับกองพันอิสระ2ได้นำทหารเดินทางมาสมทบกองพล11ตามคำสั่งแล้วขอรับ
แล้วท่านก็เปิดสมุดพกขึ้นดู
จำนวนทหารมี798คน เป็นนายทหารสัญญาบัตร24คน นายสิบ48คน พลทหาร726คน ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดขอรับ
ท่านผู้บัญชาการยกมือวันทยาหัตถ์อย่างแข็งแรง แล้วท่านก็ไต่ถามถึงอาวุธยุทธภัณฑ์ที่เอาติดตัวมา ตลอดจนกระทั่งความเข้มแข็งของกองพันอิสระสอง
ขอบใจคุณหลวง บอกเรียบบุตรและพักได้
หลวงชนะหันมาทางแถว
เรียบบุตร
ท่านเจ้าคุณปัจจนึกกวาดสายตาลงรอบๆแถวทหาร ท่านรู้สึกปลาบปลื้มใจมากเมื่อแลเห็นทหารทั้งหลายมีใบหน้ายิ้มแย้มไปตามกัน ผู้บังคับกองพันได้นำท่านผู้บัญชาการเดินตรวจแถว เจ้าคุณปัจจนึกหาทราบไม่ว่า ในลิงสามตัวอยู่ในกองพันนี้ ท่านเดินสนทนากับหลวงชนะ บางทีก็หยุดพูดซักถามสารทุกข์สุขดิบของทหาร แล้วท่านก็เดินเรื่อยมาจนกระทั่งผ่านหน้าสามสหาย
ใช่
นิกรจามลั่น เจ้าคุณปัจจนึกมองหาตัวผู้จาม แล้วท่านก็แลเห็นกิมหงวนพลนิกรยืนเรียงกันอยู่ตอนหัวแถวหมวด3กองร้อยหนึ่ง ท่านผู้บัญชาการสะดุ้งเล็กน้อย ความปีติยินดีบังเกิดขึ้นแก่ท่านทันที ท่านปลื้มใจมากที่แลเห็นพลนิกรกิมหงวน ได้มีโอกาสสนองคุณประเทศชาติและมาร่วมตายกับเพื่อนทหารในแนวหน้า ท่านนายพลหันมาพูดกับหลวงชนะ
คุณหลวง
และท่านก็ชี้มือไปที่ทะแกล้วทหารสามเกลอ
เจ้าสามคนนั่นลูกหลานผมเอง คนหัวแถวรูปร่างเหมือนเปรตสวมแว่นตาขอบกระ และคนที่สองหน้าตาเหมือนผู้หญิงคือหลานชายของผม ส่วนเจ้าคนที่สามท่าทางหน้าเตะ คือลูกเขยของผม
และท่านก็หัวเราะเบาๆผู้บังคับกองพันยกมือวันทยาหัตถ์
ครับผม กระผมรู้จักแกดีทีเดียว อยู่ในหมวดนายร้อยโทชำนาญขอรับ อ๋อเป็นยังไงบ้าง ตั้งอกตั้งใจฝึกหัดดีหรือคุณหลวง ครับครับครับขยันที่สุดเรียบร้อยที่สุดในกองทัพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลทหารนิกรเรียบร้อยและมีวินัยดีมากขอรับหา
ท่านผู้บัญชาการแปลกใจ
ผิดไปละมั้งคุณหลวง เจ้าสามคนเนี่ยมันลิงเราดีๆนี่เอง
หลวงชนะข้าศึกยิ้มเจือนเจือน
ยังไงไม่ทราบครับ ในสายตาและความสังเกตของกระผม รู้สึกว่า สามคนนี้เป็นพลทหารที่น่าเอ็นดูมากทีเดียว
เจ้าคุณอุทาน
แปลกแปลกมาก ลิงแท้ๆกลายเป็นคนไปได้ บางทีเขาคงนัดกันยุติการเป็นลิงชั่วคราว
ท่านเจ้าคุณปัจจนึกเดินตรงเข้ามาทางสามสหาย พลนิกรกิมหงวนหน้าบานเป็นกะโลรู้สึกหยิ่งและภูมิใจที่ตนเป็นลูกหลานท่านผู้บัญชาการกองพลใหญ่ที่11เจ้าคุณปัจจนึกยกมือตบบ่ากิมหงวนเบาๆ
ไงเสี่ยหงวน
อาเสี่ยเอาปืนมาถือทางมือซ้ายและยกมือขวาวันทยาหัตถ์
ผมดีใจจังครับที่ได้มาอยู่กับเจ้าคุณอา
ท่านนายพลหลับตาปี รีบกระซิบบอกกิมหงวนทันที
แล้วกันเว้ยกิมหงวน แกยืนถือปืนอยู่ในแถวทำไมถึงทะเล้นทำวันทยาหัตถ์เล่า ไม่ต้องวันทยาหัตถ์เอามือลง ว่า
กิมหงวนเอามือลงจากขอบหมวกเหล็กทันที
ผมอยากจะกระทำความเคารพคุณอาขอรับ ไม่ต้องทำแกอยู่ในแถว เวลาพูดกับฉันยืนตรงเฉยๆเท่านั้น ผู้หมวดเขาไม่สอนแกดอกหรือนี่
ร้อยโทชำนาญซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆใจหายวาบ
สอนแล้วครับผมแต่แกคงจำไม่ได้
อาเสี่ยมองดูผู้บังคับหมวดแล้วเอียงคอเล็กน้อย
แน่ สอนเมื่อไหร่อย่ามาหาเรื่องผมนา
เจ้าคุณปัจจนึกจุปากห้ามกิมหงวนให้สงบปากเสียง ท่านหันมาปฏิสันถานกับนายพัชราภรณ์ต่อไป
ฉันนึกแล้วว่าแกจะต้องเป็นหลานรักของฉัน อาหวังเสมอว่าอย่างไรแกก็ต้องมารบ
พลส่งปืนให้นิกรแล้วถอดหมวกออกกระพุ่มมือไหว้อย่างนอบน้อม
คุณอาสบายดีเหรอครับ
ท่านผู้บัญชาการทำปากแบะในตาหรี่และคอย่น
ตายห่าทำไมถึงดันถอดหมวกยกมือไหว้ เฮ้ยทหารน่ะเขาไม่ไหว้หรอก ดูสิห้าแต้มอะไรอย่างนี้
พลยิ้มแห้งๆเอาปืนที่ฝากนิกรไว้มาถือทันทีและยืนนิ่งในท่าตรง
ผมเผลอไปครับนึกว่าเป็นพลเรือน บ้า แย่สิแก หลานผู้บัญชาการกองพลมันน่าจะกระทำตนให้เป็นตัวอย่างแก่ทหารทั้งหลาย นี่ดูคล้ายๆกับว่า เวลาฝึกหัดสั่งสอนแกไม่ใส่ใจจำเลย
พูดจบท่านก็หันมาทางนายการุณวงศ์พระราชบุตรเขยจอมทะเลน
ในที่สุด แกก็ได้มารบตามที่พ่อมั่นใจไว้
นิกรยิ้มแก้มตุยทรุดตัวลงนั่งยองๆวางปืนลงบนพื้นแล้วเปลี่ยนท่านั่งเป็นพับเพียบ แล้วก้มลงกราบลงแทบเท้าท่าน เจ้าคุณผู้บัญชาการทหารแทบเป็นลม พวกนายทหารเสนาธิการและผู้บังคับหมวดผู้บังคับกองอมยิ้มไปตามกัน เจ้าคุณปัจจนึกก้มลงยกมือป้องปากกระซิบ
ลุกขึ้นไอ้เปรต โธ่ แกนี่มันฉีกหน้าฉันแท้ๆ แต่ละคนราวกับสั่งมาจากใจกลางทวีปแอฟริกา ลุกขึ้นสิเดี๋ยวพอเตะลูกคางหัก
นิกรทำหน้าเหลอถือปืนลุกขึ้นยืน กิมหงวนเอื้อมมือเขี่ยตะโพกท่านนายพล เมื่อไหร่ผมจะออกเดินทางไปรบสักทีละครับ เจ้าคุณปัจจนึกเม้มริมฝีปากแน่น ยกมือเท้าสะเอวมองดูอาเซีย และด้วยความรวดเร็วราวกับฟ้าแลบ ท่านยกฝ่ามือขวาตบหน้าอาเซียดังฉาด
นี่แน่ทะลึ่งนัก
พลหัวเราะกากแล้วพูดเสียงเอตโรขณะที่ทหารทั้งกองพันยืนเงียบกริบ
<laughs> สมน้ำหน้าเตือนกี่ร้อยกี่พันหนไม่รู้จักจำ จะพูดกับใครต้องเอามือเขี่ยตะโพกก่อนเสมอ <laughs>
นิกรหัวเราะขึ้นบ้าง
<laughs> ไงเจ็บไม่ว่าเสีย
สามคนได้เสียวินัยอย่างร้ายแรง ทำให้ท่านเจ้าคุณโกรธจนตัวสั่น สั่นจริงๆไม่ใช่ว่าแกล้งทำ เจ้าคุณเงื้อมือขวาตบหน้านิกรพลกิมหงวนด้วยการตบแบบประหยัดเวลา คือตบทีเดียวถูกทั้งสามคนเหมือนอย่างตีระนาดตอนกราวรูด สามเกลอสูดปากลั่นยกมือซ้ายคลำแก้ม ท่านผู้บัญชาการหันมาพยักหน้ากับหลวงชนะข้าศึก แล้วพาผู้บังคับกองพันกับนายทหารฝ่ายเสนาธิการเดินห่างออกมาจากแถว ท่านนายพลขึ้นไปยืนบนแท่นที่จัดไว้เพื่อกล่าวสุนทรพจน์ปลุกใจทหารก่อนที่จะเดินทางไปแนวหน้า ธงไตรรงค์ของเราบนยอดเสาสะบัดพลิ้วเป็นสง่าผ่าเผย นักรบทั้งกองพันยืนนิ่งเหมือนรูปหุ่น จ้องตามองที่เจ้าคุณปัจจนึก เงียบสงบ ท่านผู้บัญชาการกระแอมเบาๆ ทันใดนั้น มีเสียงหัวเราะคิกของทหารคนหนึ่งดังขึ้น หลวงชนะข้าศึกวิ่งเหยาะๆมาที่แถวค้นหาผู้ผิดวินัยทันที
ใครเธอเล่นหัวเราะออกมา
ผมขอรับ กิมหงวนพูดหน้าตาเฉย หลวงชนะขบกรามแน่น
แกหัวเราะทำไม
อาเสียยิ้มแย่ๆมันขันนี่ครับ
ทำไมถึงขัน
พลทหารนิกรตดออกมาขอรับ ผู้บังคับกองพันหน้าบึ้งหันขวับมาทางนิกร
ทำไมถึงตดในแถวโดยไม่ขออนุญาต
พลทหารนิกรสะดุ้งเฮือก กระผมเข้าใจผิดขอรับ
ยังจะแก้ตัวอีกเข้าใจผิดยังไงกัน
หลวงชนะพูดตะคอก คือ คิดว่ามันจะเป็นภาพยนตร์เงียบนะสิครับ แต่ที่แท้มันกลายเป็นหนังพูดเลยเกิดมีเสียงขึ้น เครื่องฉายมันวิปริตมาตั้งแต่เช้าแล้วขอรับ
เลวเลวมาก
ผู้บังคับกองพันเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันดุ
ผิดวินัยเสมอ ทีหลังอย่าตดออกมาอีกนะ
และท่านก็หันมาทางกิมหงวน
แกก็เหมือนกัน ฉันไม่เห็นว่ามันจะน่าขันตรงไหน
อาเสียยิ้มอย่างกวนโทโส ทันใดนั้นมีเสียงยาวดังปี๊ดเกิดขึ้นจากนิกรอีก นิกรทำหน้าเซ่อๆครึ่งยิ้มครึ่งร้องไห้ หลวงชนะอดไม่ไหวก็เลยปล่อยออกมาหึหึ พวกทหารในหมวดพยายามกัดริมฝีปากจนห่อเลือด แต่ถึงกระนั้นหัวไหล่และพุงก็ยังกระเพื่อมกระเพื่อม ร้อยโทชำนาญถึงกับใช้มือหยิกก้นตนเองเพื่อกลั้นหัวเราะ กิมหงวนได้ทีก็ขี่แพะไล่ผู้บังคับกองพัน ทีเนี้ยผู้บังคับกองพันคงทราบแล้วนะสิครับว่าการที่ทหารในแถวคนใดคนหนึ่งตดออกมานั้นมันเป็นของที่ต้องหัวเราะและขบขัน
เออ ถูกของแก <laughs> แต่อย่าหัวเราะให้มีเสียงสิวะ ผู้บัญชาการท่านจะเทศนาแกไล่เบี้ยมาถึงฉันด้วย
พูดจบหลวงชนะก็เดินกลับไปยืนข้างเจ้าคุณปัจจนึก ท่านเจ้าคุณกล่าวถามด้วยสีหน้าบูดบึ้ง
ใครหัวเราะคุณหลวง หัวเราะทำไมกัน
ผู้บังคับกองพันยกมือวันทยาหัตถ์
พลทหารกิมหงวนขอรับ สาเหตุที่หัวเราะก็คือว่า เขา ปลื้มใจที่คุณอาของเขาสง่างามราวกับจอมพลฮินเดนบูร์ก สมกับเครื่องแบบนักรบที่ใต้เท้าสวมอยู่
ท่านเจ้าคุณปัจจนึกยิ้มอายๆ ความโกรธก็หายกลายเป็นความปลื้ม นิสัยของท่านบ้ายอมาแต่เล็กแต่น้อยแล้ว ท่านนายพลนิ่งเงียบไปสักครู่ก็เดินเข้ามาหน้าไมโครโฟนแล้วพูดเสียงกังวานช้าๆ
ทหารทั้งหลาย ข้าพระเจ้ารู้สึกปลื้มใจมาก ที่พวกท่านได้เดินทางจากกรุงเทพมาอยู่ในบังคับบัญชาของข้าพระเจ้า เพื่อออกทำการรบในคืนวันนี้
ท่านหยุดนิ่งสักครู่จึงกล่าวต่อไป
ท่านทั้งหลาย ข้าพระเจ้าขอถือโอกาสนี้ พูดกับท่าน สั่งเสียท่านสักเล็กน้อย และมั่นใจอย่างยิ่งว่า คำพูดของข้าพเจ้า คงจะเป็นประโยชน์แก่พวกท่านไม่มากก็น้อย ท่านทั้งหลาย เท่าที่เราจำเป็นต้องใช้กำลังทหารและอาวุธ ก็เนื่องจากราชศัตรูของเรา ต้องการจะใคร่ได้ประเทศไทยเป็นประเทศสราชของเขา เราคนไทย ดินแดนแหลมทองเป็นของไทย บรรพบุรุษของเราแต่การก่อนได้เสียสละเลือดเนื้อ และชีวิต กอบกู้อิสรภาพของชาติให้ดำรงคงไทยไว้จนกระทั่งสมัยเรานี้ เมื่อเราถูกเขารุกรานข่มเหงถูกจู่โจมในทำนองผู้ใหญ่รังแกเด็ก เราก็จำต้องสู้เพื่ออิสระเสรีของชาติ ทหารทุกๆคนจะต้องทำการรบจนถึงวาระสุดท้าย ท่านทั้งหลาย เราต้องชนะ ไทยจะดำรงชั่วล่าฟ้าดิน ถ้าดินแดนของไทยต้องตกเป็นดินแดนของเขา และถ้าไตรรงค์ธงไทยจะถูกเปลี่ยนเป็นอื่น ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายจงตายอยู่ในสนามรบ ให้ข้าศึกข้ามศพของเรามาเถิด ท่านทั้งหลาย ถึงคราวถึงโอกาสแล้ว ที่ท่านจะแสดงให้ประชาชาติได้แลเห็นประโยชน์อันใหญ่ยิ่งของทหาร สมดังเครื่องหมายตราหน้าหมวกที่ว่า สละชีพเพื่อชาติ พวกท่านทุกๆคน จะต้องมานะกัดฟันสู้รบกับข้าศึกโดยไม่ย่อท้อถอย ในยามนี้ ความลำบากตรากตรำความตายย่อมเป็นของธรรมดาของพวกเรา ขอให้ทหารทั้งหลายที่จะเดินทางไปรบณบัดนี้ จงปฏิบัติตนให้สมกับที่ท่านเกิดมาเป็นลูกผู้ชายชาวไทยเถิด ข้าพเจ้าขอวิงวอนคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพนี้ จงคุ้มครองป้องกันพวกท่านให้แคล้วคลาดจากวิบัติอุปัทวันตราย สามารถเอาชัยชนะแก่ข้าศึก รักษาความเป็นไทยของเราไว้ชั่วกาลนานเทิน
พูดจบ ท่านผู้บัญชาการก็ชิดเท้าตรง ยกมือวันทยาหัตถ์ หลวงชนะข้าศึกบอกแถวทำความเคารพทันที
วันทยา วุฒิ
พลนิกรกิมหงวนเริ่มต้นเป็นชายชาติทหาร ทั้งสามกระทำท่าวันทยาวุธอย่างแข็งแรง เขารู้สึกขนลุกและซาบซ่านในถ้อยคำของเจ้าคุณปัจจนึกมาก สามเกลอขบกรามแน่นในตาแข็งกร้าว ภาพการรบในแนวหน้าซึ่งกำลังเป็นไปอย่างดุเดือดปรากฏขึ้นในห้วงนึกของเขา เจ้าคุณผู้บัญชาการก้าวลงจากยกพื้น หลวงชนะข้าศึกบอกแถวเรียบวุธ แล้วฟังคำสั่งเพื่อปฏิบัติต่อไป ท่านนายพลล้วงกระเป๋าหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาซับเหงื่อตามใบหน้าของท่าน แล้วยกนาฬิกาขึ้นดูเวลา
คุณหลวง
ท่านกล่าวกับผู้บังคับกองพันอิสระ
นำทหารออกเดินทางได้แล้ว ขอให้สวัสดีมีชัย
พูดจบก็ยื่นมือให้หลวงชนะจับ หลังจากท่านผู้ใหญ่ทั้งสองสนทนากันอีกสองสามคำ ผู้บังคับกองพันก็สั่งเคลื่อนพล เสียงแตรเดี่ยวเป่ากังวานสะท้านใจนักรบให้ฮึกเหิม หน้าเดิน และหน้าเดิน เสียงผู้บังคับบัญชาสั่งแถว เสียงรองเท้าย่ำพื้นถนน เสียงเครื่องหลังกระทบกัน เสียงล้อรถปืนใหญ่ทหารราบได้ทำลายความเงียบที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ บรรดาทหารกองพันอิสระสองได้เดินเลี้ยวกลับผ่านหน้าท่านผู้บัญชาการ
และซ้าย
หลวงชนะบอกแถวทำความเคารพ กิมหงวนพลนิกรอยู่หน้าเพื่อนในลักษณะแถวเรียงสาม ทหารทั้งหมดสะพายอาวุธ อาเสียเดินลอยหน้าเฉิบเฉิบ ยกเข่าขึ้นสูงเกือบถึงศีรษะพลกับนิกร สามเกลอกระทำความเคารพแลซ้าย เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มแป้น พลยิ้มตอบแล้วยักคิ้วแผลบๆท่านผู้บัญชาการหยุดยิ้มทำตาเขียวทันที มีหนำซ้ำทำปากหมุบหมิบด้วย แต่คงไม่ได้อวยชัยให้พรเป็นแน่ กองพันอิสระเดินตัดตรงไปประตูค่ายทหารบุษบันบุรี นักรบทั้งกองพันคลึกครื้นรื่นเริง โดยเฉพาะสามเกลอรื่นเริงกว่าเพื่อน เขาทำให้ทหารในหมวดหัวเราะวันละหลายร้อยครั้ง พลตบเท้าอย่างแข็งแรง แตรเดี่ยวที่เป่านำจังหวะการเดิน ทำให้พลมีชีวิตจิตใจเปลี่ยนจากพลเรือนเป็นทหาร ร้อยโทชำนาญเดินกระนาบข้างนายพัชราภรณ์ เขานึกชมในใจที่ในลิงสามตัวกลายเป็นเด็กเอาถ่านขึ้นมาแล้ว
ดีมากน้องชาย
ชำนาญพูดกับพล
แข็งแรงอย่างนี้สินะ
พลยิ้มแป้น เอื้อมมือตบบ่าผู้บังคับหมวด
โอ้ต้องแข็งแรงเสมอหรือไม่ต้อง
กำปั้นร้อยโทชำนาญสัมผัสลงกลางหลังนายพัชราภรณ์
แกนี่เหมือนขี้กลาก
พลหัวเราะ
<laughs> ขอโทษผู้หมวดผมเผลอไป เอาพวกเราเว้ย ร้องเพลงปลุกใจเถอะวะ ประเดี๋ยวก็จะได้ยิงกับพวกข้าศึกแล้ว
พูดจบพลก็ร้องเพลงที่เขากับนิกรและกิมหงวนซ้อมกันไว้แล้ว เนื้อเพลงมีดังนี้ พวกเราคนไทยเราพากันไปรบกับพวกไพรี สละเลือดเนื้ออุทิศเพื่อเป็นพลี แต่ชาติศาสตร์กษัตริย์อีกทั้งรัฐธรรมนูญ เมืองไทยเมืองไทยจะต้องเป็นไทยไม่มีวันสิ้นสูญ กิมหงวนกางมือทั้งสองรำป้อ นิกรเดินขาทางๆเหมือนคนติดตรวน พลชักดาบปลายปืนออกมาถือต่างพระขัน เดินอ้อนแอนแบบในโรงลิเก หลวงชนะข้าศึกวิ่งปราดมาจากกลางแถว
เฮ้ย
ท่านตวาดลั่น สามเกลอเดินเรียบร้อยทันที
แกสามคนเนี่ยจะบ้าหรือไงฮะ คุณชำนาญ ส่งเจ้าสามคนนี้ไปลากปืนใหญ่ทหารราบท้ายแถว
และพลนิกรกิมหงวนก็น่าเศร้า เขาถูกพาไปเปลี่ยนกับพลประจำปืนใหญ่ทหารราบทันที ต่อจากนี้ กองพันอิสระ2ก็เดินอย่างรีบร้อนตรงไปสถานีเพื่อขึ้นรถไฟไปป้อมนเรศวรทำการโจมตีข้าศึกร่วมกับกองพล11เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ